ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่นะ ในช่วงนี้อาตมาก็ กำลังนำเรื่องของอานิสงส์ในการรักษาศีลห้ามาบรรยาย ให้ญาติโยมได้ติดตามรับฟังนะวันนี้โยมฟังจาก พระไตรปิฎกอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตนะ ใน คิหิสูตรโยมว่าด้วยผลของการรักษาศีลห้า ครั้งนั้น ท่านอนาถบิณฑิกะคหบดีแวดล้อมด้วยอุบาสกประมาณห้าร้อยคน เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกท่านพระสารีบุตรว่าดูก่อนสารีบุตร ท่านทั้งหลายพึงรู้จักคฤหัสถ์คนใดคนหนึ่งผู้นุ่งห่มผ้าขาว มีการงานสำรวมดีในสิกขาบทห้าประการ และมีปกติได้ตามความปรารถนาได้โดยไม่ยากไม่ลำบาก ซึ่งทำเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน อันมีในจิตยิ่งสี่ประการเออโยมนะ ทำอะไรเนาะ ที่เป็นธรรมให้เกิดสุขในปัจจุบันนี้สี่ประการโยม และคฤหัสถ์ผู้นั้นเมื่อหวังอยู่ก็พึงพยากรณ์ตนด้วยตนเองว่าเราเป็นผู้มีนรกสิ้นแล้ว ไม่ต้องไปเกิดเป็นสัตว์นรกเหมือนกับบุคคลผู้ละเมิดศีลที่โยมได้ฟังมาในตอนต้นๆนะนะ มีกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน เปรตวิสัย อบายทุกติวินิบาตสิ้นแล้วหมดสิทธิ์ที่จะไปเกิดในอบายภูมิเลยโยมปิดประตูอบายนะ เป็นพระโสดาบันมีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงที่จะตรัสรู้เป็นเบื้องหน้า อนาคตบรรลุพระอรหันต์แน่นอนโยม คฤหัสถ์ย่อมเป็นผู้มีการงานสำรวมดีในสิกขาบทห้าประการเป็นไฉนเนี่ยโยม ถ้าคฤหัสถ์ฆราวาสเนี่ยสำรวมอยู่ในศีลห้าเนี่ย จะได้รับความสุขอย่างไรเนี่ยโยมฟังดูนะ ดูก่อนสารีบุตรอริยสาวก ในธรรมวินัยนี้ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกานะในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นผู้งดเว้นจากปาณาติบาตหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์แม้แต่ตัวเล็กๆโยมนะก็ไม่ฆ่าไม่ต้องพูดถึงตัวใหญ่ๆที่มีเลือดมีเนื้อนะ อทินนาทานหนึ่งคือเว้นนะกาเมสุมิจฉาจารหนึ่งมุสาวาทหนึ่ง การดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทหนึ่ง ขนาดเป็นผู้มีการงานสำรวมดีในสิกขาบทห้าประการนี้ นี่โยมรักษาได้หรือเปล่าโยมเนี่ย ขนาดเป็นผู้มีปกติได้ตามความปรารถนาได้โดยไม่ยากไม่ลำบาก ซึ่งทำเป็นเครื่องอยู่เป็นสุข ในปัจจุบันอันมีในจิตยิ่งสี่ประการเป็นไฉน ดูก่อนสารีบุตรอริยสาวก ในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าว่าแม้เพราะเหตุนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เป็นผู้เสด็จไปดีแล้ว เป็นผู้รู้แจ้งโลก เป็นผู้รู้แจ้งโลก เป็นสารถีผู้ฝึกบุรุษ ไม่มีใครอื่นยิ่งกว่า เป็นผู้เบิกบานแล้ว เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้จำแนกธรรม อันนี้ก็คือพระคุณของพระพุทธเจ้าเก้าประการนั่นเองโยมนะ นี้เป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุข ในปัจจุบันอันมีในจิตยิ่งข้อที่หนึ่ง อันอริยสาวกนั้นได้ถึงแล้วเพื่อความหมดจด แห่งจิตที่ยังไม่หมดจด เพื่อความผ่องแผ้วแห่งจิตที่ยังไม่ผ่องแผ้ว โยมถ้ามีคุณธรรมเหล่านี้ก็มีสิทธิ์ที่จะ เป็นพระโสดาบันปิดประตูอบายนะพยากรณ์ตัวเองได้แล้วว่า พยากรณ์ตัวเองได้เลยว่า ไม่ต้องไปเกิดในอบายภูมิแล้วนะคือต้องมีศีลห้าที่บริสุทธิ์โยม มีศีลห้าที่บริสุทธิ์แล้ว มีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าโยม เลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าผู้มีพระคุณมากมายนะ รู้ถึงคุณของพระพุทธเจ้านะ ข้อที่หนึ่งเนี่ย ชื่นชม ในพระคุณของพระพุทธเจ้าเลื่อมใสถึงพระองค์เป็นสรณะ ประการที่หนึ่งเนี่ย อันเป็นเหตุให้จิต ผ่องแผ้วนะจิตที่ยังไม่หมดจดก็จะหมดจดได้ เพราะความเลื่อมใสในพระคุณของพระพุทธเจ้า อีกประการหนึ่งอริยสาวก เป็นผู้ประกอบ ด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหว ในพระธรรมว่า ธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธรรมที่ผู้ศึกษา พึงศึกษาปฏิบัติ เห็นได้ด้วยตนเอง เป็นธรรมที่ ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว เป็นธรรมที่ควร เรียกให้มาดู เป็นธรรมที่ให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เป็นธรรมที่ ผู้รู้ จะพึงรู้ได้เฉพาะตน นี้เป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันอันมีในจิตยิ่งข้อที่สอง อันอริยสาวกนั้น ได้ถึงแล้วเพื่อความหมดจดแห่งจิต ที่ยังไม่หมดจด เพื่อความผ่องแผ้วแห่งจิต ที่ยังไม่ผ่องแผ้ว โอ้โยม ถึงพระธรรมเป็นสรณะด้วยเลื่อมใสในพระธรรมด้วยว่าพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้ ทุกพระดำรัสทุกเม็ดคำนะมีพยานเป็นเครื่องนำหน้าไม่มีผิดพลาดแม้แต่ ปลายขนทรายนะ เราเชื่อว่าพระดำรัสของพระพุทธเจ้านั้นเป็นสัจธรรมเป็นความจริง ถ้าเราเลื่อมใสในพระธรรมเนี่ยเราก็จะได้ เหตุอันหนึ่งที่จะมาชำระจิตของเราให้หมดจดผ่องแผ้ว อีกประการหนึ่งอริยสาวก เป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหว ในพระสงฆ์ว่า ไม่หวั่นไหวในที่นี้โยมต้องเข้าใจนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่คลายความเลื่อมใสจากพระพุทธเจ้าไปนับถือศาสดาอื่น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ ไม่คลายความเลื่อมใสในคำสอนของพระพุทธเจ้าถือธรรมะเป็นประมาณ ใครจะเป็นอะไรก็ช่างใครจะชั่วจะเลวก็ตาม แต่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นก็เป็นของเที่ยงเป็นสัจธรรมเป็นความจริง เราไม่มีความหวั่นไหวเลยที่จะปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า นะเราอย่าไปปฏิบัติตามอาจารย์นั้นอาจารย์นี้ เมื่ออาจารย์นั้นอาจารย์นี้ไม่ดีทำไม่ดีเราก็พลอย ไม่อยากจะทำดี เลิกปฏิบัติในพระธรรมอันนี้แสดงว่าเรายังไม่เข้าถึงพระธรรมนะเราถึงบุคคลนั้นอยู่ ทีนี้ อีกประการหนึ่ง อริยสาวกเป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ ว่าพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว เป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้ว เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ เป็นเพื่อเป็นผู้ปฏิบัติสมควรแล้ว เป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่านะก็คือ พระสงฆ์อริยสาวก สี่คู่แปดบุคคลเป็นผู้ของควรต้อนรับเป็นผู้ของควร คำนับเป็นผู้ควร รับทักษิณาทานแล้วก็เป็นผู้ควรทำอัญชลีนะ เป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า นี้เป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุข ในปัจจุบันอันมีในจิตยิ่งข้อที่สาม ข้อความตอนท้ายก็คล้ายๆกันนะตรงนี้ท่านก็ไปยันใหญ่ไว้ อันอริยสาวกนั้น ถึงแล้วเพื่อความหมดจดแห่งจิตที่ยังไม่หมดจดเพื่อความผ่องแผ้วแห่งจิตที่ยังไม่ผ่องแผ้ว โยมเข้าใจคุณของพระสงฆ์ไหม พระสงฆ์กับพระ ภิกษุ ลูกชาวบ้านมาบวชไม่เหมือนกันนะโยม <laughs> พระสงฆ์ทำชั่วไม่มี พระสงฆ์ทุศีลไม่มี พระสงฆ์นั้นเป็นผู้ที่ปฏิบัติดีอย่างแน่นอน เป็นผู้มองเห็นพระนิพพานอย่างแน่นอนเป็นผู้ไม่ประพฤติผิดในพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า เป็นผู้ไม่ควรแก่การต้องอาบัติ นี่คือคุณของพระอริยสงฆ์ เราเลื่อมใสในพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นความเครือบแคลงสงสัย งอนแง่นคลอนแคลนในคุณของพระสงฆ์ก็ไม่มีในจิตใจของเรา แม้ว่า ไม่มีพระภิกษุ มีอยู่ไม่มีพระภิกษุในโลกนี้เลยแม้แต่องค์เดียว แต่เราก็สามารถน้อมระลึกถึงคุณของพระอริยสงฆ์ได้แล้วก็ถึงพระสงฆ์เป็นสรณะ อันนี้ เป็น คุณเป็นสภาพจิตของ บุคคลที่จะเป็นพระโสดาบันจะต้องมีความ เชื่อมั่น ในคุณของพระสงฆ์อย่างนี้ ไม่หวั่นไหวอันนี้เป็นเหตุให้เกิดความสุขในปัจจุบันชาตินี้ ข้อที่สามนะโยมคือเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ต่อมาอีกประการหนึ่ง อริยสาวกเป็นผู้ประกอบด้วยศีลที่พระอริยะใคร่แล้วไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเป็นไทย เป็นไทยคือไม่ตกไปตามอำนาจของสังคมอะไรต่างๆนะ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่ทิ้งศีลโยมศีลที่เป็นไทยเนี่ยเป็นใหญ่ในการรักษาศีลนะ วิญญูชนสรรเสริญเป็นไปเพื่อสมาธิ นี้เป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน อันมีในจิตยิ่งข้อที่สี่อันอริยสาวกนั้นถึงแล้ว เพื่อความหมดจดแห่งจิตที่ยังไม่หมดจด เพื่อความผ่องแผ้วแห่งจิต ที่ยังไม่ผ่องแผ้ว คฤหัสถ์ผู้มีปกติได้ตามความปรารถนาได้โดยไม่ยากโดยไม่ลำบากซึ่งทำเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน อันมีในจิตยิ่งสี่ประการนี้อืมโยม โยมมีครบหรือยังโยม <laughs> มีศีลแล้วก็ถึงพระอริยะถึงพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งเป็นสรณะ แล้วก็ศีลนั้น ถือว่าศีล ของพระอริยบุคคลด้วยไม่ทะลุไม่ขาดไม่ด่างไม่พร้อยนะ ทีนี้ดูก่อนสารีบุตร เธอทั้งหลายพึงรู้จักคฤหัสถ์คนใดคนหนึ่งใครก็ได้นะโยมนะ นุ่งห่มผ้าขาว มีการงาน สำรวมดี ในสิกขาบทห้าประการ และมีปกติ ได้ตามความปรารถนา ได้โดยไม่ยาก ไม่ลำบาก ซึ่งทำเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันอันมีในจิตยิ่งสี่ประการนี้ และคฤหัสถ์นั้นเมื่อหวังอยู่ก็พึงพยากพยากรณ์ตนด้วยตนเองว่า เราเป็นผู้มีนรกสิ้นแล้ว มีกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัย อบายทุกติ และวินิบาตสิ้นแล้ว เป็นพระโสดาบันมีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยง ที่จะตรัสรู้เป็นเบื้องหน้า โยมพยากรณ์ตนเองได้หรือยัง <laughs> ถ้าศีลยังไม่บริสุทธิ์เนี่ยพยากรณ์ตนเองยังไม่ได้นะ โยม ศีลจะต้องบริสุทธิ์ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ทรงตรัส ต่อไปว่าบัณฑิต เห็นภัยในนรกแล้ว พึงเว้นบาปเสีย สมาทานอริยธรรมแล้ว พึงเว้นบาปเสีย ไม่พึงเบียดเบียน ไม่พึงเบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย ในเมื่อความพยายามมีอยู่ ไม่พึงกล่าวคำเท็จทั้งที่รู้ ไม่พึงแตะต้องของที่เจ้าของไม่ให้ ยินดีด้วยภริยาของตน ไม่พึงยินดีภริยาผู้อื่น และไม่พึงดื่มสุราเมรัย เครื่องยังจิตให้หลงไหล พึงระลึก ถึงพระ สัมมาสัมพุทธเจ้าเสมอ และพึงตรึกถึงพระธรรมเสมอ พึงอบรมจิตให้ปราศจากพยาบาท อันเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่เทวโลก ทักษิณาทานที่ผู้ต้องการบุญแสวงหาบุญให้แล้ว ในสัตบุรุษก่อนในเมื่อไทยธรรมเกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นทักษิณามีผลไพบูลย์ นี้พระองค์ก็ได้ทรงตรัสสรุปนะว่าพวกเราถ้ากลัว เกิดในนรกโยมในชาติหน้าก็ให้เว้นบาปเลยนะโดยเฉพาะบาปในการละเมิดศีลห้า ที่ญาติโยมได้ฟังไปตั้งแต่ตอนต้นนะว่าได้รับผลอย่างไรสมาทานอริยธรรมโยมคือธรรมอันประเสริฐ หรือธรรมที่พระอริยะท่านมีนะก็ได้แก่ศีลห้าก็ดีการถึงพระรัตนตรัยก็ดีเนี่ย เป็นอริยธรรมทั้งนั้นแหละโยม การระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าว่าเกิดขึ้นในโลกยากแสนยากการได้ฟังพระสัทธรรมเป็นของยากเนี่ย เราก็ระลึกนะ แล้วก็เมื่อเราต้องการบุญเนี่ยเราก็ควรที่จะให้ทานให้ทักษิณาทาน ในสัตบุรุษ สัตบุรุษก็คือว่าพระอริยบุคคลนั่นเองโยมนะ ทีนี้เมื่อให้กับสัตบุรุษแล้ว ย่อมเป็นทักษิณาที่มีผลไพบูลย์นะอันนี้ญาติโยมก็ฟังพอเข้าใจ ดูก่อนสารีบุตรเราจักบอกสัตบุรุษ ให้ จงฟังคำของเรา ในบรรดาโคดำขาวแดงหมอกพร้อยหม่นหรือแดงอ่อน โคมีหลายสีโยม ชนิดใดชนิดหนึ่ง โคที่ฝึกแล้วย่อมเกิดเป็นโคหัวหน้าหมู่ใด หัวหน้าหมู่ตัวนั้นเป็นโคที่นำธุระไปได้ สมบูรณ์ด้วยกำลังเดินได้เรียบร้อยและเร็ว คนทั้งหลายย่อมเทียมโคนั้น ในการขนภาระ ไม่คำนึงถึงสีของมันฉันใด นะเอากำลังเป็นเกณฑ์นะโยมไม่ว่ามันจะสีสวยไม่สวยขอให้กำลังดี ฝึกดีแล้วทำการงานได้มนุษย์ก็จะ ใช้ ตัวนั้นนะฉันใดในหมู่มนุษย์ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ในชาติอย่างใดอย่างหนึ่งคือ กษัตริย์ พราหมณ์ แพศย์ สูตร จัณฑาล ปุก ปุกสะ ปุกกุสะนะ บรรดามนุษย์เหล่านั้นทุกๆชาติคนที่ฝึกแล้วย่อมเกิดเป็นผู้มีวัตรดี จะเกิดในตระกูลไหนก็ได้โยมถ้าฝึก ด้วยศีลสมาธิปัญญาแล้วเนี่ยก็จะเกิดเป็นผู้ที่มีวัตรปฏิบัติดีนะตั้งอยู่ในธรรม สมบูรณ์ด้วยศีล กล่าวคำสัตย์มีใจประกอบด้วยหิริคือความละอายต่อบาปนะ ละชาติและมรณะได้แล้วโอ้โหโยมละการเกิดการแก่การตายนะเนี่ยอยู่จบพรหมจรรย์ ปรงภาระแล้ว ไม่ประกอบด้วยกิเลสอืมพระอรหันต์เลยโยมได้ทำกิจเสร็จแล้วไม่มีอาสวะ เป็นผู้ถึงฝั่งแห่งธรรมทั้งปวงดับแล้วเพราะไม่ถือมั่น ก็ทักษิณาที่บำเพ็ญในผู้นั้นผู้ปราศจากความกำหนัด เป็นบุญเขต ย่อมมีผลไพบูลย์ ท่านยกย่อง พระอริยสงฆ์โยม โดยเฉพาะพระอรหันต์นะ ส่วนคนพาลผู้ไม่รู้แจ้งโยม มีปัญญาสาม ไม่ได้สดับ ย่อมให้ทานในภายนอกนะโยม ไม่ไม่เห็นคุณของพระอริยสงฆ์นะ นะ ให้ทานในภายนอก ภายนอกเขต ภายนอกเขตนาบุญอันเยี่ยมนะคือนอกเขตนาบุญพระสงฆ์แต่ไม่ใช่ว่า จะให้แต่พระสงฆ์เท่านั้นก็ไม่ใช่นะโยมนะความหมายตรงนี้คือคนบางคนเขาไม่รู้เลยว่าพระสงฆ์นะมีคุณอย่างไรโยม คือเลยไม่คิดให้กับพระสงฆ์ให้กับพระอริยบุคคลนะนะไม่รู้จักเลยว่างั้นเถอะโยมเพราะว่ามีปัญญาทรามไง ไม่ได้สดับ ย่อมให้ทานในภายนอก ไม่คบหาสัตบุรุษ ส่วนชนเหล่าใด ย่อมคบหาสัตบุรุษผู้มีปัญญา ได้รับ ยกย่องว่าเป็นนักปราชญ์ ชนเหล่านั้นตั้งศรัทธาไว้ ในพระสุคต เป็นเค้ามูลแล้วคือเชื่อมั่นในตถาคตโพธิศรัทธานะ มาก่อนเลยนะโยมนะ ศรัทธาต่างๆคุณงามความดีต่างๆเนี่ย ที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราที่เป็นชาวพุทธเนี่ย จะต้องเกิดขึ้นปรารภพระพุทธเจ้าก่อนเลยนะถ้าไม่เชื่อในคุณของพระพุทธเจ้าแล้ว คุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ คุณของพระอะไรต่างๆเนี่ยมันยากที่จะเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าธรรมะทุกอย่างนั้น มีต้นเหตุเกิดมาจากพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นเจ้าของแห่งธรรมเป็นผู้ตรัสรู้ธรรม ดังนั้นท่านจึงบอกว่า ชนเหล่านั้นเนี่ย ที่ว่าคบสัตบุรุษเนี่ย ให้ตั้งศรัทธาไว้ในพระสุคตเป็นเค้ามูลแล้วเห็นไหม ย่อมไปสู่เทวโลกนะโอ้โอกาสหน้าญาติโยมคงจะต้อง ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวการบำเพ็ญบารมีของพระพุทธเจ้านะ พระคุณของพระพุทธเจ้าว่า พระปัญญาธิคุณก็ดี พระมหาพระบริสุทธิ์ที่คุณก็ดีหรือว่าพระมหากรุณาธิคุณก็ดีเนี่ยพระองค์ทรงมีพระคุณมากมายอย่างไรเนี่ย โอกาสหน้าโอกาสต่อไปอาตมาก็จะได้นำมาอ่านแล้วก็บรรยายให้ญาติโยมได้ฟังเราจะได้เพิ่ม ความมีศรัทธาเลื่อมใสในคุณของพระพุทธเจ้าให้มากยิ่งขึ้นนะ เพื่อเป็นบันได ให้เราเข้าถึงการปฏิบัติ อย่างแท้จริงโยมนะ ทีนี้เป็นยังไงโยม ชนเหล่านั้นตั้งศรัทธาไว้ในพระสุคตเป็นเค้ามูลแล้วย่อมไปสู่เทวโลก หรือพึงเกิดในตระกูลสูงในโลกนี้ ชนเหล่านั้นเป็นบัณฑิตย่อมบรรลุนิพพานโดยลำดับ คิหิสูตรที่เก้าจบโยม คือว่าด้วยข้อปฏิบัติ ของคฤหัสถ์นะโยมนะ ในสูตรนี้คฤหัสถ์ที่นุ่งห่มผ้าขาวเนี่ย มีการงานอันสะอาดเนี่ยควรจะมีธรรมะอะไรบ้างโยม ควรจะมีธรรมะอะไรบ้างจึงจะสามารถพยากรณ์ตัวเองได้ว่า นรกของตัวเองสิ้นแล้วไม่ต้องไปเกิดในอบายภูมิแล้วโยมนะ ในตรงนี้คือว่า อานิสงส์ของการรักษาศีลห้านั่นเองที่พระองค์ ทรงชักชวนเหลือเกินให้พวกเราทั้งหลายนี่หันมารักษาศีลห้า แล้วก็เลื่อมใสในพระรัตนตรัยให้ทานแก่ท่านผู้มีศีล เลื่อมใสในพระตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า นะก็จะไปสู่ เทวโลกหรือมาเกิดเป็นมนุษย์ณชาติใดๆก็จะ เป็นคนที่ เกิดในตระกูลสูงโยม เอาล่ะวันนี้อานิสงส์ของการรักษาศีลห้าอาตมาก็อ่านให้ญาติโยมฟังอีกสูตรหนึ่งนะเวลาก็หมดลงพอดีโยม ญาติโยมก็ติดตามรับฟังได้ใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้อาตมาภาพ พระปริญญาปริญญาโนผู้บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากัน ทุกท่านทุกคนเทอญก็เจริญพร